ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดาวราหูเป็นดาวประจำตัว จะย้ายจากภพการเงินมาทับลัคนา มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ก็จริง แต่สำหรับชาวกุมส่งผลดีมากกว่าเสีย จะมีพลังบวกมากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำอะไรสำเร็จไวขึ้น แต่ข้อเสียคือใช้เงินเก่ง ขี้กังวล โมโหง่าย ดาวพฤหัสยังส่งผลดีอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสดีๆด้านการงาน เงินก็พุ่งเข้าหาไม่ขาดสาย เดือนนี้ดาวการงานอยู่ในภพเสียหาย แต่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งลัคนา รอดพ้นทุกปัญหา มีเกณฑ์เดินทางไกล ยิ่งเดินทางยิ่งรวย ดาวอสังหาเป็นอนุเกษตร สลับเรือนกับดาวโชคลาภ อาจได้บ้าน ได้รถ หรือได้มรดก ผู้ใหญ่เมตตา เพื่อนร่วมงานอิจฉา ลูกน้องดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวราหูจะย้ายจากราศีมีน เข้าราศีกุม ในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายทีอาจส่งผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีก่อนย้ายจริงประมาณ 1 เดือน จึงอาจเห็นผลตั้งแต่เดือนเมษายนนี้แล้ว คลิปนี้เป็นการทำนายโดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์ไปถามรายละเอียดค่าครูกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจดูดวงความรัก ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวกุม ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุม ดาวประจำตัวคือดาวพระราหู สถิตอยู่ที่ราศีมีนมาเนิ่นนานแล้วกำลังจะย้ายออก พอย้ายในวันที่ 5 พฤษภาเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับกับราศีของคุณก็คือทับลัคนาคุณนั่นแหละค่ะทำให้มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี เมื่อดาวประจำตัวเป็นเกษตรเนี่ยทำให้ชีวิตเนี่ยมันจะมีความโดดเด่น มีออร่าจับไปไหนมาไหนก็เป็นที่นิยมชมชอบ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองดี มักที่จะมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุน มีพลังบวกทดท้อยาก แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไป ดาวราหูยังไงก็คือดาวพระราหูนะคะพอเข้ามาทับลัคนาเนี่ยมันจะมีความหงุดหงิดง่ายกังวลง่ายหัวร้อนหัวเสียง่ายก็ต้องไปควบคุม control อารมณ์ของตัวเองด้วยค่ะ ดาวประจำตัวย้ายเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาก็จริงแต่ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยใกล้ๆจะย้ายและเดินกำลังจะคาบเส้นเข้ามาแล้วดังนั้นผลดีอาจจะส่งผลตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้เลยอย่างไรก็ตามดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่นะคะในช่วงเดือนเมษายนดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์แล้วก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศด้วยแต่ดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัวของคุณดังนั้นการที่ดาวประจำตัวเดินเข้ามาใกล้เข้ามาเพื่อที่จะมาอยู่ใกล้ๆกับดาวพระเสาร์แล้วในที่สุดเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่มากุมกับดาวพระเสาร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมด้วยเนี่ยนะคะมันเป็นดาวคู่โชคเทวฤทธิ์นะอาจจะมีโอกาสที่จะได้โชคดีดาวโชคลาภของคุณก็โดดเด่นด้วยดาวโชคลาภตอนนี้มีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ในภพเรือนแห่งความมั่นคงอยู่ในภพเรือนอสังหาดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเป็นอสังหาได้บ้านได้รถนะคะไม่ว่าจะเป็นได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรืออาจจะมีผู้ใหญ่นะคะใจดีหยิบยื่นให้อาจจะได้มรดกแต่ว่าเป็นการได้มรดกโดยที่ไม่ต้องมีการสูญเสียก็คือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอยากจะให้มรดกซะก่อนเลยก็อาจจะหยิบยื่นให้ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะไปจับฉลากถูกรางวัลที่เป็นบ้านพร้อมที่ดินก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยโอกาสก็จะมาตั้งแต่ช่วงเดือนนี้ยาวๆไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมเลยนะคะเป็นช่วงเวลาดีๆโดดเด่น ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ก็โดดเด่นเพราะว่าดาวการเงินก็เป็นปฐมเกณฑ์ดังนั้นมีโอกาสมากเลยที่จะหาเงินได้เรื่อยๆหาเงินได้จากหลายทิศทาง ดาวการเงินอยู่ตรงนี้กุมกันกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งการเดินทางแล้วก็ดาวแห่งพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ดังนั้นยิ่งเดินทางยิ่งรวยนะคะหรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวกับพวกสื่อโซเชียลออนไลน์เกี่ยวกับพวกนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีแต่เป็นที่น่าเสียดายที่ดาวการงานของคุณสถิตอยู่ในภพเรือนเสียหายแล้วเดินผิดปกติด้วยเดินช้าอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาดังนั้นการงานมีปัญหาไม่ได้ดูว่าราบรื่นนะคะเพียงแต่ว่าดาวประจำตัวของคุณน่ะดีถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้ย้ายเข้าสู่การเป็นเกษตราธิบดีแต่ก็อยู่ในภพเรือนการเงินก็คือมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้แล้วก็มีวิสัยทัศน์ดีในการแก้ไขปัญหาการงานด้วยแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีปัญหาที่ทำให้คุณหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆคุณต้องระมัดระวังเรื่องของการ control อารมณ์เพราะถึงแม้ว่าดาวประจำตัวจะยังไม่ย้ายเข้ามาเป็นเกษตรแต่คุณมีดาววินาศทับคุณอยู่แถมคุณยังมีดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวมรณะทับด้วยนะคะดาวพระพุธเนี่ย ทับลัคนาอยู่ในช่วง 11 วันของเดือนพอย้ายในวันที่ 11 เมษาก็ย้ายไปกลุ่มดาวประจำตัวคุณอีกดังนั้นดาวดวงนี้จริงๆมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อเสียคือเขาเป็นดาวมรณะทำให้คุณหงุดหงิดง่ายนะคะแต่ว่าข้อดีก็คือเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งการมีไอเดียใหม่ๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆเสมอๆดังนั้นคุณจะมีไอเดียดีๆเสมอๆในการแก้ไขปัญหาการงานถึงแม้การงานจะมีปัญหาก็ตาม แถมคุณยังมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งไปที่ลัคนาของคุณด้วย ดาวดวงนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณรอดพ้นทุกปัญหาค่ะ มีปัญหาอะไรก็ตามขอแค่ว่าคุณอย่าหงุดหงิด ขอแค่ว่าคุณอย่ามีพลังลบ คือการที่ดาวประจำตัวยังไม่ย้ายเข้าสู่ภพเรือนตัวเองบางทียังมีพลังลบอยู่ แต่เมื่อดาวย้ายแล้วเนี่ยพลังบวกจะมาเต็มนะคะ ทีนี้ก็แล้วแต่คน คือถ้าพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยดาวประจำตัวคุณมีมาตรฐานอ่อนแรงเป็นนิดเป็นประนะคะ หรือว่าอยู่ในภพเรือนทุสถานภพก็คือภพเรือนเสียหายเนี่ยก็จะมีพลังลบเยอะหน่อย ต้องรอให้ดาวจรคือดาวประจำปีเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพเรือนตัวเองจริงๆ ถึงจะเริ่มมีพลังบวก แต่ถ้าในพื้นดวงเดิมดาวประจำตัวแข็งแกร่งอยู่แล้ว มีมาตรฐานที่ดีอยู่ในภพเรือนที่ดีเนี่ยพลังบวกอาจจะมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วเลยก็ได้ เพราะว่าดาวมันเดินเข้าใกล้เต็มทีแล้วที่จะเข้ามาอยู่ในจุดที่เป็นเกษตรนะคะ ก็จะทำให้คุณไม่ได้ทดท้อกับการที่จะต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหา รู้สึกว่าสนุกกับการแก้ไขปัญหาด้วยซ้ำ ทางด้านคนรอบข้างในตำแหน่งของเจ้านายเนี่ย ไม่ได้มีดาวใดเสียสถิตอยู่ และดาวเจ้านายเนี่ยก็มีมาตรฐานที่ดีด้วย เจ้านายนี่หมายรวมไปถึงลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าผู้ใหญ่ก็แล้วกัน คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณไม่มีนายเนี่ยลูกค้าก็คือเจ้านายของคุณนะคะ หรือว่าคุณอยู่ในองค์กรหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคุณก็มีผู้ว่าจ้าง มีเจ้านายเนี่ยเอื้อเอ็นดูคุณดีมาก สนับสนุนผลักดันคุณดีมาก ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานอันนี้เสียหน่อยนะคะ จริงๆแล้วภพเรือนเพื่อนร่วมงานไม่ได้เสียนะ แต่ดาวเพื่อนร่วมงานดันไปอยู่ในภพเรือนเสียหายภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ช่วงเวลานี้เนี่ยดูคุณค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ในสายตาเจ้านายเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย ก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่แอบอิจฉาริษยาอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงฝีมือ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนร่วมงานต้องการมาเป็นคู่แข่งอ่ะก็แข่งกันแบบแฟร์ๆกันไปเลย ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่แอบขัดแข้งขัดขา อันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ บางทีมาแอบทำลับหลังอ่ะไม่กล้าทำซึ่งซึ่งหน้า แต่ถ้าแข่งซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยคุณสู้อยู่แล้ว คือมันมีคำว่าแอบแอบก็เพราะว่าคุณมีดาววินาศซึ่งแปลว่าถูกปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยทับลัคนาคุณอยู่ ดังนั้นคุณก็มีศัตรูแฝงที่มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานเหมือนกัน ทีนี้พอเขาแฝงอ่ะเราก็หาไม่เจอหรอกก็ไม่ต้องไปหา เอาเป็นว่าเราก็ระมัดระวังตัวนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเป็นภัยแก่ตน ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาบางทีเราไปพูดอะไรที่มันเป็นแง่ negative นะคะ ไปบ่นองค์กรไปบ่นเพื่อนร่วมงานคนนั้นคนนู้นคนนี้ให้เพื่อนร่วมงานที่เราคิดว่าไว้ใจได้ฟังเนี่ยบางทีเนี่ยสิ่งที่เราพูดออกไปที่มันเป็น negative เนี่ยเขาเอาไปพูดต่อ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดแต่สิ่งที่มันเป็น positive ตลอดพูดแต่พลังบวกตลอดนะคะ มีความอยากจะบ่นอะไรเนี่ยไปบ่นเอากับเพื่อนข้างนอก อย่ามาบ่นกับคนในองค์กรนะไประบายกับคนข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วย อีกจุดหนึ่งที่เป็นตัวช่วยก็คือเวลาเราได้ความดีความชอบได้รับคำชมอะไรเนี่ยอย่าลืมให้เครดิตเพื่อนร่วมงานด้วย เพื่อนร่วมงานเขาก็จะได้ลดทอนความรู้สึกอิจฉาริษยาลงค่ะ สำหรับคนที่มีลูกน้องไม่ได้มีปัญหานะคะ ลูกน้องดีค่ะ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่5ดาบ นี่คือไพ่ของความท้าทาย การงานมี challenge นะคะ มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขจัดการ จะต้องฝ่าฟันกับปัญหา ทีนี้เราข้ามมาดูไพ่ประจำตัวของคุณเลย ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ก็เป็นนักแก้ปัญหา เป็นนักสู้ด้วย ดังนั้นไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ถ้าคุณไม่ได้ทดท้อ คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้หมด ห่วงอย่างเดียวว่าคุณจะทดท้อกับการที่คุณมีดาวพระเสาร์ทับลัคนาคุณมาเนิ่นนานเนี่ยณเดือนนี้ก็ยังไม่ย้ายออกนะดังนั้นเนี่ยมันจะทดท้อได้ง่าย แต่ถ้าคุณไม่ท้อเนี่ยความสามารถของคุณจะเต็ม แล้วก็พลังบวกของคุณจะนำพาให้คุณเอาความสามารถมาใช้ได้อย่างถูกที่ถูกทางก็จะแก้ไขปัญหาได้หมดนะคะ รอดพ้นทุกปัญหา ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า นี่คือไพ่ของข่าวดี เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ได้ข่าวดีทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นอาจจะได้ข่าวว่าจะมีเงินเดือนขึ้นได้โบนัสได้ incentive หรืออาจจะมีงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการเดินทางด้วย ดังนั้นยิ่งเดินทางยิ่งรวย ถ้าเกิดว่าเนื้องานของคุณจะต้องติดต่อสื่อสารกับลูกค้า แล้วคุณสามารถติดต่อผ่านพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ได้ก็ติดต่อได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณเดินทางออกไปเจอเองเนี่ย อันนี้จะยิ่งทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะขึ้น สร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ไม่ดีนะ ก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าต้องการได้เงินเร็วได้เงินไว ต้องออกไปเอง ต้องเดินทางบ่อยๆ แล้วก็จะมีเกณฑ์ให้คุณได้เดินทางบ่อยๆด้วย เป็นช่วงชีพจรลงเท้า ซึ่งก็ดีค่ะ สร้างเงินสร้างรายได้ได้ค่ะ ในตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ของที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคง ดังนั้นอย่างที่บอกไปตามดวงดาวด้วยคุณมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะคะ หรือคุณอาจจะมีเงินมาซ่อมแซมบ้านรถ ให้ที่อยู่อาศัยของคุณหรือรถราของคุณเนี่ยมันใช้งานได้ดีขึ้นหรูหราโอโถงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าคุณเป็นนักสู้ คุณพร้อมลุยพร้อมสู้ แต่จุดที่ต้องระมัดระวังในไพ่ใบนี้ก็คือ บางทีพร้อมลุยเกินไป ปะฉะดะเกินไป แล้วก็ดาวพระเสาร์ทับคุณด้วยเนี่ยบางทีมันมีความเฟสมันมีความขี้หงุดหงิด ขี้โวยวาย ขี้วีนเหวี่ยง ตรงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันก็จะเป็นการสร้างศัตรูเพิ่มโดยไม่จำเป็น ถ้าระวังตรงนี้ได้ก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจเข้าไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมีช่องนิยายเสียงอ่านให้ฟังด้วยเป็นนิยายของเกดเองค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนเป็นช่องใน YouTube นะคะ สามารถเข้าไปฟังนิยายกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ